อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยครับ กับรายการ SCP Story ครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของความลึกลับ ความน่าสะพรึงกลัว แล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ก็ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งครับ เพราะว่าเวลาที่มีการอัปเดตคลิปครั้งใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ จะได้เข้ามาคอมเมนต์คลิปกันเป็นคนแรกๆครับผม และนอกจากนี้ครับเพื่อการติดตามแล้วก็การรับชมความสนุกความบันเทิงให้ครบสมบูรณ์แบบนะครับ นิกมี Fanpage ของ Nickymouth นะครับ ไอ จี แล้วก็ TikTok ให้น้องติดตามกันได้ครบทุกช่องทางเลยครับอ่ะมาถึงเรื่องราวของวันนี้กันบ้างครับ วันนี้กลางสัปดาห์ครับผมเราอยู่กับเรื่องราวของความเบาๆแต่ว่าแฝงไว้ซึ่งความลึกลับแล้วก็ความตื่นเต้นน่าค้นหาครับกับรายการประจำสัปดาห์อย่างรายการ SCP Story ครับ และในวันนี้อีกเช่นเคยครับ นิกมี สอง SCP นะครับที่จะมาแนะนำแล้วก็มาเล่าเรื่องราวของเขาเนี่ยให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆฟังครับผม เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะเห็นจากปกคลิปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ทำสองตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าพิศวาสหรือว่าไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ SCP Story จะนำเรื่องราวของ SCP ที่น้องๆ Request แล้วก็ขอกันมามากที่สุดนะครับ มาเล่าให้ฟังครับผม เรียกได้ว่าเล่ากันตามใจคนฟังเลยครับ ขออะไรมาก็ได้อย่างนั้นครับผม และเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรู้จักกับ SCP ตัวแรกกันเลยครับ และสำหรับ SCP ตัวแรกในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ SCP ศูนย์ สาม ห้า Possessive Mask หรือหน้ากากยึดร่างครับ SCP ศูนย์ สาม ห้า Possessive Mask เป็นหนึ่งใน SCP ที่อันตรายที่สุดที่อยู่ภายใต้การดูแลของสถาบันครับ มันจึงจัดให้อยู่ในคลาสคีเตอร์ ซึ่งในระหว่างการที่มันอยู่ภายใต้การดูแลของสถาบัน มันทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อชีวิต ทรัพย์สิน แล้วก็ทรัพยากรของสถาบันอย่างนับไม่ถ้วน ลักษณะทางกายภาพของ SCP ศูนย์ สาม ห้า มันอยู่ในลักษณะของหน้ากากเซรามิกรูปตัวตลก ซึ่งเคยเป็นตำนานเทศกาลที่โด่งดังของอิตาลีที่มีชื่อว่าเวนิสคาร์นิวัล ในช่วงเวลานั้นเนี่ยผู้คนจำนวนมากครับจะมารวมตัวกันที่จัตุรัสซานมาโก แล้วก็จะใส่หน้ากากเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เทศกาลนี้เนี่ยเคยมีความโดดเด่นในเรื่องราวของการสะท้อนศิลปะวัฒนธรรมของอิตาลี ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการบันทึกการปรากฏตัวของ SCP ศูนย์ สาม ห้า ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ครับ จนกระทั่งในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ทางสถาบันเนี่ยได้ค้นพบเจ้าหน้ากากเนี้ยซึ่งมันถูกเก็บอยู่ในห้องใต้ดินที่ปิดอยู่ในซากปรักหักพัง คำจำกัดความที่ดูจะอธิบายความหมายแล้วก็ความอันตรายของ SCP ศูนย์ สาม ห้า ได้ดีก็คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกกาฝากครับ เพราะว่าไอ้เจ้า SCP ศูนย์ สาม ห้า เนี่ยมันจะอาศัยประโยชน์จากร่างที่เป็น host ซึ่งร่างเนี้ยจะมีความต้องการในการที่จะสวมใส่มันด้วยความเต็มใจครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เข้าใกล้ไอ้เจ้า SCP ศูนย์ สาม ห้า เนี้ยจะรู้สึกถึงความต้องการในการที่จะอยากใส่มันอย่างรุนแรงแล้วก็ฉับพลัน และเมื่อสวมใส่มันแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถหวนกลับมาเป็นอย่างเดิมได้อีกต่อไปครับ คำถามต่อมาครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง จากการวิจัยของทางสถาบันเนี่ยเขาได้ระบุเอาไว้ว่า หลังจากที่ผู้ทดลองได้สวมใส่หน้ากากนี้เข้าไปแล้วเนี่ยคลื่นสมองของร่างกายหรือว่าของ host เนี่ยจะถูกทดแทนด้วยคลื่นบางอย่างที่ออกมาจากหน้ากาก ซึ่งทำให้ host เนี่ยมีอาการสมองตายอย่างสมบูรณ์แบบ และเมื่อการทำงานของสมองของ host ล้มเหลว หน้ากากนี้ก็จะเข้ามาครอบครองร่างของ host แล้วก็บังคับให้อวัยวะแล้วก็ร่างกายต่างๆเนี่ยเคลื่อนไหวราวกับว่าเป็นเจ้าของร่างกายครับ แต่อย่างไรก็ตามการเข้าครอบครองร่างของ host นั้นจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น เนื่องจากร่างกายของ host ที่สมองตายไปแล้วเนี่ยจะค่อยๆเน่าเปื่อยผุพังแล้วก็แห้งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ซึ่งลักษณะการเน่าเปื่อยแบบนี้เนี่ยเกิดจากของเหลวสีดำที่ไหลออกมาจากทางช่องลูกตาแล้วก็ช่องปากของหน้ากากครับ ในปัจจุบันนี้ยังไม่ทราบที่มาว่าของเหลวเนี่ยมันออกมาได้ยังไง แล้วก็ของเหลวชนิดนี้เนี่ยมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนที่รุนแรงมาก คุณสมบัติที่น่ากลัวแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์ที่สวมใส่มันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ เพราะมันยังสามารถเข้าครอบครองร่างกายของคน หรือว่าอะไรก็ตามที่มีลักษณะเหมือนกับร่างกายของมนุษย์ เช่นหุ่นต่างๆนั่นเองครับ โอ้ยสยองขวัญนะเนี่ย ดังนั้นในการวิจัยแล้วก็ศึกษา SCP ศูนย์ สาม ห้า เนี่ยทางสถาบันจึงหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับนักวิทยาศาสตร์ เมื่อต้องสวมใส่หน้ากากเพื่อทำการทดลองครับ ทางสถาบันเนี่ยจึงเลือกที่จะใช้หุ่นมนุษย์ สวมใส่หน้ากากแทนการใช้มนุษย์จริงๆนั่นเอง และจากการสัมภาษณ์เจ้าหุ่นที่ใส่หน้ากากนี้เนี่ยทำให้สถาบันได้รู้เรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆของ SCP ตัวอื่นๆ และทำให้ทราบว่า SCP ศูนย์ สาม ห้า เนี่ยมันเป็น SCP ที่มีความฉลาด มีเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นมิตร เรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะประจบสอพลอกับคนที่มันคุยด้วยเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้ครับสิ่งที่น่าทึ่งนั่นก็คือ มันยังได้คะแนนถึง เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการทดสอบระดับสติปัญญาของ SCP ครับ เคยมีการบันทึกถึงการหลบหนีของเจ้าหน้ากากที่ใส่อยู่บนหุ่นทดลอง ซึ่งทางสถาบันเนี่ยต้องใช้ความพยายามในการจับแล้วก็กักกันมัน เพราะทางสถาบันเชื่อว่าจะเกิดหายนะอันยิ่งใหญ่กับโลกถ้าหากว่ามันสามารถหลบหนีออกจากสถาบันได้ครับ อย่างไรก็ตามครับ จากการวิเคราะห์ทางด้านจิตวิทยาของ SCP ศูนย์ สาม ห้า ทำให้ทราบว่ามันมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจคนได้อย่างฉับพลัน สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดของคนได้อย่างลึกซึ้ง สามารถโน้มน้าวคนให้มาเป็นทาสรับใช้ครับ ให้ทำเรื่องโหดร้ายแทนแล้วก็สามารถทำให้คนเนี่ยฆ่าตัวตายได้เลยทีเดียวครับ มาดูที่การควบคุมกักกัน SCP ศูนย์ สาม ห้า กันบ้างครับ เรียกได้ว่าการควบคุมมันเนี่ยต้องมีความรัดกุมเป็นอย่างมากครับ มันถูกเก็บไว้ในกล่องแก้วครับ ที่ถูกปิดผนึกไว้อย่างแน่นหนา แล้วก็กล่องเนี้ยเป็นแก้วซึ่งมีความหนาถึง สี่ นิ้วครับ กล่องนี้ถูกเก็บไว้ในห้องที่มีผนังเป็นเหล็กครับ แล้วก็มีการล็อกประตูถึง สาม ชั้น ไม่อนุญาตให้คนผ่านเข้าออกครับ แล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยด้วยพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ติดอาวุธถึง สอง คน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพื่อป้องกันการทำลายจากกรดที่ออกมาจากปากแล้วก็ลูกตาของหน้ากากเนี่ย เขาจึงมีการเปลี่ยนแปลงภาชนะที่ใส่ในทุกๆ สอง สัปดาห์ และใครก็ตามที่เข้าใกล้กับ SCP ศูนย์ สาม ห้า ก็จะต้องได้รับการประเมินทางจิตวิทยาทันทีครับ มาต่อกันที่ตัวถัดไปครับ SCP ศูนย์ ห้า สาม Young girl เด็กผู้หญิงครับ SCP ศูนย์ ห้า สาม เป็น SCP ที่อยู่ในระดับยูคลิด เธอคือเด็กผู้หญิงอายุ สาม ขวบที่มีความไร้เดียงสาครับ ซึ่งดูภายนอกเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรผิดปกติเลย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเธอจะมีอุปนิสัยที่อ่อนหวานน่ารัก แล้วก็มีความขี้อายซะด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้าหากถูกรบกวนด้วยบุคคลจำนวนมากๆที่อยู่ใกล้เธอหรือว่าสัมผัสเธอเป็นเวลานานกว่า สิบ นาที ก็จะพบกับความสามารถที่แท้จริงของเธอครับ นั่นคือพวกเขาจะกลายเป็นคนที่มีความหวาดระแวง สับสน คลุ้มคลั่ง แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พวกเขาจะฆ่าตัวตายครับ และยิ่งกว่านั้นครับ ถ้าหากว่ามีผู้ที่มีความต้องการที่จะฆ่า SCP ศูนย์ ห้า สาม เนี่ย เขาจะมีอาการชักอย่างรุนแรงครับ มีอาการหัวใจวายเฉียบพลัน แล้วก็เสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากที่สัมผัสกับ SCP ศูนย์ ห้า สาม ครับ อย่างไรก็ตามครับ SCP ศูนย์ ห้า สาม เนี่ยยังมีความสามารถในการซ่อมแซมร่างกายแล้วก็บาดแผลของเธอที่ถูกทำลายให้เกิดความเสียหาย บาดแผลเนี่ยจะฟื้นฟูอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็อวัยวะที่ถูกตัดเนี่ย สามารถงอกขึ้นมาได้ใหม่ในขณะที่เธอกำลังเล่นของเล่นอยู่โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้ตัวเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำครับในปูมหลังลึกๆของเธอเนี่ยเรื่องราวของเธอนั้นได้บอกเอาไว้ว่าเธอดูเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีความอ่อนหวานมีความเศร้าน่าสงสารเนื่องจากว่าเธอไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะว่าเธอไม่สามารถควบคุมคุณสมบัติอันน่ากลัวของเธอได้เคยมีการพยายามสัมภาษณ์ SCP ศูนย์ ห้า สาม ในระหว่างการกักกันครับด้วยการที่มีวัสดุบางอย่างมากั้นกลางระหว่างผู้สัมภาษณ์กับ SCP ศูนย์ ห้า สาม เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากความสามารถของเธอแต่ระหว่างที่กำลังทำการสัมภาษณ์อยู่นั้นการสัมภาษณ์ก็ต้องหยุดอย่างกระทันหันครับเนื่องจากเครื่องปั่นไฟของทางสถาบันเนี่ยมันได้หยุดทำงานอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทราบสาเหตุและนั่นทำให้เจ้าหน้าที่ที่จับตามองดูอยู่ที่กล้องมอนิเตอร์เนี่ย ได้รับผลกระทบที่เกิดจากความสามารถที่ควบคุมไม่ได้ของเธอครับเขามีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็พยายามที่จะทำลายตัวเองครับแต่ว่าโชคดีที่มีคนมาห้ามแล้วก็มาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันแต่เป็นที่น่าแปลกครับเพราะว่าผู้ที่สัมภาษณ์เนี่ยกลับไม่ได้รับผลกระทบจาก SCP ศูนย์ ห้า สาม เขาจึงตั้งชื่อเล่นให้กับ SCP ศูนย์ ห้า สาม ว่าเอเวอลีนซึ่งเป็นชื่อเล่นของน้องสาวของนักวิจัยผู้ที่สัมภาษณ์ SCP ศูนย์ ห้า สาม นั่นเองครับสำหรับมาตรการการกักกันของ SCP ศูนย์ ห้า สาม เธอถูกเก็บไว้ในห้องส่วนตัวที่มีขนาดประมาณ สิบหกคูณสิบหก ฟุต โดยภายในห้องนั้นเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สำหรับเด็กๆครับเช่นของเล่นตุ๊กตา มีหนังสือ มีเกมต่างๆให้เธอได้เล่นอย่างเพลิดเพลิน นอกจากนี้ครับ เธอก็ยังได้รับอาหารสามมื้อต่อวันเหมือนกับคนปกติ แล้วก็มีขนมจัดไว้ให้ถ้าหากว่าเธอร้องขอหรือว่าเธอต้องการครับ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของสุขอนามัย เธอยังได้รับการรักษาพยาบาลแล้วก็ได้รับการดูแลความสะอาด แต่ว่าใครก็ตามที่เข้าไปในห้องของเธอก็จะต้องถูกสวมใส่ด้วยชุดที่ปิดตาแล้วก็ไม่สามารถอยู่ในห้องได้เกินสิบนาทีครับ และถ้าหากว่าเธอให้อะไรเป็นของขวัญกับคนที่เข้าไปหาเธอเนี่ยก็มีการอนุญาตให้นำของชิ้นนั้นออกมาได้ แต่ว่าต้องส่งมอบของชิ้นนี้ให้กับทางสถาบันเพื่อเก็บไว้วิจัยแล้วก็ตรวจสอบก่อน ใครก็ตามที่มีลักษณะหรือว่ามีอาการที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เข้าไปอยู่ใกล้ๆเธอเนี่ยก็จะต้องถูกส่งตัวเอาไว้กักกันเพื่อตรวจเช็คร่างกายก่อนครับสำหรับ SCP ศูนย์ ห้า สาม นั้นนี่คิดว่าน้องเขาเหมือนกับ มนุษย์กลายพันธุ์หรือว่าคนที่มีพลังมีคุณสมบัติพิเศษ แต่ว่าด้วยความที่น้องเขายังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็ยังไม่สามารถแม้แต่จะควบคุมอารมณ์หรือว่าความคิดตัวเองได้ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมพลังของตัวเองได้ ไม่แน่นะครับ ถ้าหากว่าเธอเติบโตกว่านี้สามารถควบคุมอารมณ์หรือว่าควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้เนี่ย เธอจะสามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ก็เป็นได้ครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ SCP Story ในวันนี้ครับ กับ SCP สอง ตัวที่นิกนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟัง ชอบตัวไหนกันบ้างเอ่ย หน้ากากหรือว่า Young girl ครับ ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกเล่ากันได้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้นิกนำเรื่องราวของ SCP ตัวไหนมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ด้านล่างครับ ถ้าตัวไหนที่นิกอ่านแล้วมันน่าสนใจหรือว่ามีคน request ขอกันมาเยอะๆเนี่ยนิกก็จะได้ไปหาข้อมูลมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ของเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยช่วยนิกได้มากเลยครับ ยังไงก็ฝาก SCP Story แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆของช่อง Nickymouth ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลากันไปแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ